นะแต่ว่า มันเงียบจ้ะมันเงียบจน แบบเงียบจริงๆได้ยินแต่เสียงนกจ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินอีกแล้วจ้า วันนี้มาเดินอีกป่าแหล่งหนึ่งจ้ะเนาะ มาจ้ามาเดินด้วยกันจะบรรยากาศดีดีเนาะ แต่ว่าไม่มีแดดจ้ะเพื่อนๆฝนทำท่าจะตก เดี๋ยว นี่จ้ะ เป็นกระรอกจ้ะ อืม ป่านี้ยังไม่เคยมาจ้ะเพื่อนๆเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกจ้ะ ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะเพราะว่าถ้ามีแดดหน่อยนี่นี่สุดยอดเลยจ้ะต้นไม้สูงมากเลยดูสิ โอ้โห ดูจ้ะเพื่อนๆว้าว สูงจริงๆเลย เนาะ เสียดายมันทึบไปหน่อยจ้ะเพราะว่า แดดไม่มี น่าสนใจมากเลยจ้ะ นี่ก็เหมือนที่ออกกำลังกายเนาะ เออโอเค อันนี้ก็เป็นไม้ออกกำลังกายจ้ะโอเคเนาะเดี๋ยว เราค่อยมาเดิน ขึ้นเป็น มันเป็นโยกๆเหมือนชิงช้าเลยจ้ะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกจ้ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกเนาะแต่ว่าไม่ไม่รู้ช่วงไหนจ้ะ แต่วันนี้ไม่มีแดดเลยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศา แต่ก็ถือว่าได้มาเดินจ้ะ พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อ พรุ่งนี้ก็เอางานแต่เช้าจ้ะ เลยต้องมาเดินป่านี้น่าเดินมากเลย น่าจะมีสัตว์ป่าเยอะเนาะ ก็จะมี เหมือนเอ่อ เขาเรียกอะไร สัญลักษณ์ของป่าสัญลักษณ์ของสัตว์จ้ะ สัตว์ที่เขามีรูปปั้นหรือว่าที่เขามีแบบ นี่คือในที่ในป่านี่มีจ้ะ ที่นี่มีพวกสัตว์ป่าจ้ะเพื่อนๆเนาะ อันนั้นน่าจะเป็นหมาป่าจ้ะ เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์เนาะที่เขา ตั้งแต่เราเข้ามาก็จะมีแบบสัญลักษณ์ของเอ่อ เห็ดเนาะ เพราะป่าก็น่าจะอุดมสมบูรณ์ ป่านี้ดีมากเลยแต่ว่าไม่มีคนเดินนะ รถที่จอดก็คือรถ เราคันเดียวจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ้าน หรือเปล่า เดี๋ยวขอเข้าไปดูตรงนี้หน่อย เหมือนบ้านสมัยเก่าจ้ะสมัยก่อนเนาะ บ้านโบราณ อืมไม่มีอะไรเขาแต่ ถ้าลงไปข้างล่างมันก็จะเป็น ขอบขอบจะเป็นเหวเนาะลงไปไม่แน่ใจว่าเขาทางเขาลงไปดูของหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางก่อน อันนั้นเหมือน อุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ทางมันเดินเยอะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะว่ามันจะไปทางไหนดีเนาะ เขาไม่มีเขามีเอ่อ แผนที่ให้อยู่ข้างนอกเนาะแต่ว่ามัน ตอนที่เข้ามา นี่จะอุโมงค์ ตรงนั้นก็จะเป็น กิบพุสเตอร์ You sure? อืม อ่านเอาเองแล้วกันจ้ะอ่านไม่ออก You sure ก็ โอ้ อุโมงค์จะเพื่อนๆน่ากลัวเนาะข้างในมืดมากเลยจ้ะ มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านบ้านร้างเนาะแต่ว่าเขาล็อกประตูไว้ ก็มีกุญแจคล้องจ้ะ จะเดินไปน่ากลัวนะเนี่ย อันนี้นี่ ว้าว ดูสิเพื่อนๆจ้ะ ป่านี้แตกต่างจากป่าเมื่อวานมากเลยจ้ะ ป่านี้กิ่งไม้ต้นไม้จะใหญ่มากเลย อันนี้เป็นบ้าน สมัยเก่าจ้ะเพื่อนๆ สภาพยังดีอยู่เลยเนาะ บ้านร้าง โอ้ นี่จ้ะ สภาพดีมากเลยแต่ว่าที่นี่บ้านร้างเขาจะไม่ทุบนะ และนี่ก็จะเป็นบ้านโบราณจะคิดว่านะ มันก็จะมีการเขียนว่ากี่ปีกี่ปีน่าจะ นานมากเลยจ้ะ นี่จ้ะบ้านนี้ก็บอกว่านี่ ไฟไหม้จ้ะ อืม ตั้งแต่พศไหนนี่พศสิบเอ่อสองพันหนึ่งเก้ายี่สิบสาม ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว How long this one we burn in nineteen twenty-three? That's quite long. ฟังเสียงนกจ้ะเพื่อนๆ บ้านโดนไฟไหม้เนาะตั้งแต่พศหนึ่งเก้าสองสาม Wooden อันนี้ก็จะเป็นบ้านร้างอีกแล้วจ้ะ นะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามัน ตั้งแต่พศไหนเนาะ อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้อยู่จ้ะ อยู่ข้างในเนาะ มีหน้าต่างด้วยจ้ะดู หน้าต่างไม้ Yeah what is what เขาเรียกอะไรนะค้างคาวใช่ไหมค้างคาวอยู่ข้างในนี่จ้ะ นะ แต่ว่าเขาล็อกไว้ ใหญ่มากเลยนะกว้างไปถึงนู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลย เสียงนก ฟังเสียงนกจ้ะ อนุรักษ์ป่าจ้ะ นกพวกนกพวกสัตว์นี่อยู่ในป่านี้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ป่านี้ก็จะเป็นป่าบ้านส่วนบุคคลจ้ะเพื่อนๆนะ ป่าที่ฝั่งโน้นที่เราเดินมาจ้ะ ดูการที่เขาทำไอ้รั้วเนาะ ทำรั้วจะแข็งแรงมากเลย รั้วของเขาจะแบบแข็งแรงนะทำเกี่ยวกับพวกปูนพวกอะไรนี่ดูสิ อันนี้จะเป็นขี้เนาะแต่เป็นขี้ของสัตว์อะไรไม่รู้จ้ะ นี่จ้ะ นะ สัตว์มันก็มีหลายชนิดนะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาอีกเนาะ วันหลังจะมาหาหาเห็ดจ้ะ เห็ดน่าจะเกิดเยอะมากนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาน่าจะโอโอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆ นะ ยังไม่มีคนเดินเลย ใช่ไหมแต่หน้าร้อนจริงๆเนี่ยน่าจะคนเขาก็น่าจะเดินเยอะเนาะออกที่ที่มัน เอ่อ เดินฟรีนะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะ นก นกฮูก นกฮูกจ้ะ โอเค เสียงนกจ้ะ เสียงนกมันเจาะ ต้นไม้หรือว่าเสียงต้นไม้มันเสียดสีกันลม ดูสิ ว้าว อันนี้เหมือนไอ้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแมลงหวี่หรือว่าอะไรเนี่ยบ้านเราเนาะ เดินได้ไหมเนี่ย เดินเดินอุ๊ย เดินได้จ้ะ <laughs> ต่อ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  เดี๋ยวพาสุดแล้ว เป็นเรือ ดีเนาะก็มีที่ปิกนิก มีโต๊ะเก้าอี้นั่งจ้ะปิกนิกเนาะ summer time เป็นอันนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กๆจ้ะ ข้างใน เก็บดอกไม้งามๆจ้าดอกไม้สวยๆนี่หอมนะ อืม หอมแบบไม่แรงเท่าไหร่จ้ะหอม แบบ กลิ่นหอมบางๆจ้ะแต่สวยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาหาปลาได้เนาะเนี่ยก็จะมีปลาด้วยจ้ะเพื่อนๆ ที่ เราสามารถที่จะเดินตอนนี้ไม่มีรถมีอะไรเลยจ้ะ เนาะ เราสามารถที่จะเดินไปตรงนี้ได้จ้ะเขามีที่เดินเนาะเดี๋ยวเราจะเดิน มันกำลังเดินจ้ะ อุ้ย เฮ้ยจะผักแน่นอนเลยโอ้ยอยากจะเก็บจริงๆเลย Yeah, we can. Yeah. โอ้เห็นแม่น้ำแบบนี้แล้วเนาะคิดถึงบ้านเนาะหาพวกปลาจ้ะ อืม เหมือนบ้านเราเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ Where the people walk must be allowed. เงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงนกจ้ะกับเสียงที่เราพูดเนาะ เงียบมากเลย เมื่อกี้จะเดินกลับบ้านแล้วจ้ะเมื่อกี้เนี่ยจะขึ้นรถแล้วเนาะก็เลย เราบอกเออเดี๋ยวแวะไปดูฝั่งนี้ อันนี้ก็ฝั่งอีกถนนหนึ่งเนาะอีกทางหนึ่งจ้ะเหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่าต้นไม้เขาจะใหญ่กว่าที่เราเดินเมื่อกี้จ้ะ นะ ต้นไม้สวยมากเลย ดูสิ มืดจ้ะเพื่อนๆมืด เป็นเก้าอี้เนาะ นกเอ่อนกฮูกเนาะใช่ไหม ก็ทำเป็นเก้าอี้จะเป็นนกฮูก เดี๋ยวต้องอ้อนแฟนมาพามาหาเห็ดแล้ววันหลัง ให้เห็ดออกก่อนจะมาดู ว่า ป่านี้จะมีเห็ดขึ้นไหม ดูต้นไม้นี้จะเพื่อนๆดู สูงมากเลย โอ้ย กิ่งไม้เยอะมากเลยดูสิ อันนี้เดินมารอบหนึ่งเลยตั้งแต่ป่าโน้นมาถึงป่านี้เพิ่งจะเห็นคน คนเดียวจะเดินจูงหมาเนาะเดิน พาหมามาเดินแค่นั้นจ้ะ เออก็จะเป็นน้ำจ้ะเพื่อน อืม ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกเนาะแต่ว่าเคลียร์แล้วจ้ะอูน้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลยน้ำ ไม่ใช่แรงเท่าไหร่เนาะ